แพนิคกับวิตกกังวลอันเดียวกันไหมคะ ก็ตอบว่าคนละอันนะครับ ก่อนเข้าคลิปฝากกดหัวใจ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปสุขภาพจิตที่ย่อยง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ก็แพนิคนะครับมันคือการของความกังวลที่มันเป็นรุนแรงและมันเป็นฉับพลันแป๊บเดียวหายนะครับ ประกอบด้วยการอะไรบ้างอาการทางกาย เช่นใจสั่น มือสั่น หายใจเร็ว หายใจไม่อิ่ม ตัวชา ปวดบนท้องเวียนหัวได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับอาการของความกลัว กลัวที่จะควบคุมอาการที่เป็นอยู่ไม่ได้ กลัวจะเป็นแพนิคซ้ำ กลัวที่จะเสียชีวิต อาการชุดนี้นะครับจะเรียกว่าอาการแพนิคหรือ panic attack ส่วนวิตกกังวลเนี่ยมันจะเป็นความกังวลที่เป็นแบบไม่รุนแรง แต่มันเป็นลักษณะเป็นนานนะครับ อาการที่เป็นได้ของวิตกกังวลก็เช่น นอนไม่หลับ สมาธิไม่ดี หงุดหงิดง่าย ปวดเมื่อยตามตัวโดยเฉพาะปวดต้นคอปวดหัว รู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะถ้าใครสนใจคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคแพนิคสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ราคาประมาณ 300 บาทนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปง่ายๆคือว่าแพนิคมันเป็นกังวลที่เป็นรุนแรงและเป็นฉับพลันแป๊บเดียวหาย ส่วนวิตกกังวลเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นนานและไม่รุนแรง ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแพนิควิตกกังวลอะไรก็ถามได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ